ญ่ มีพระราชามหากษัตริย์เป็นต้น วยวุฒโธผู้เจริญโดยวัย หมายถึงท่านผู้สูงอายุ คุณวุฒโธผู้เจริญโดยคุณ หมายถึงท่านผู้ทรงคุณสมบัติมีความรู้และทรงคุณธรรม บุคคลทั้งสามประเภทดังกล่าวควรแก่ความเคารพ เมื่อบุคคลเคารพต่อท่านแล้ว ท่านก็จักตอบแทนอุปการะโดยควรแก่คุณานุรูป ช่วยอำนวยความสะดวกในกิจการ ให้โอวาท และแนะนำในทางประพฤติชอบ อันเป็นทางมาแห่งประโยชน์ที่ประสงค์ นอกจากนี้ ความเคารพยังนำให้สำเร็จผลคือ ความตั้งใจ อันเป็นไปเพื่อความเจริญไม่มีเสื่อม เพราะทำใจให้หนักอยู่เนื่องในทางที่มุ่งหวัง ความเคารพในสถานะเจ็ด ที่นำให้เกิดมงคล มีความหมายกว้างไปถึงความปฏิบัติ พระพุทธภาษิตที่ตรัสแสดงคารวะไว้เป็นเจ็ดสถาน โดยใจความได้แก่ เคารพต่อพระรัตนตรัย นับเป็นสาม คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ เคารพในสมาธิคือความตั้งใจมั่นในทางที่ชอบ เคารพในความศึกษา เคารพในความไม่ประมาท เคารพในปฏิสันถารคือการต้อนรับ มงคลจากความเคารพ เคารพในสถานเจ็ด นำให้ผลเป็นความเจริญดังนี้ ผู้เคารพในพระรัตนตรัยก็มั่นใจอยู่ในธรรม ปฏิบัติตามพระพุทธศาสโนวาท เมื่อสามารถคุมใจให้ดิ่งลงในทางเดียว ไม่เกี่ยวกับความฟุ้งซ่าน การงานก็ลุล่วงสมหวัง เมื่อใคร่อยู่ในความศึกษา ก็เจริญด้วยวิชาความรู้ ความสามารถ ก็เป็นผู้ฉลาดในกิจการ เมื่อคุมสติไว้อยู่ไม่เลินเล่อ ไม่เผลอพลั้ง ก็เป็นคนรอบคอบ กิจการที่ประกอบก็สำเร็จผลอย่างดี และไม่บกพร่อง เมื่อมีอัธยาศัยกว้างขวางหนักอยู่ในการปฏิสันถาร ก็อาจจะสมานไมตรีจิตของมิตรให้สนิทสนม ชักนำผู้ห่างเหินให้มาสมาคมคบหาเป็นมิตร ไว้เป็นกำลังเครื่องตั้งมั่นแห่งตน ความเคารพที่บริสุทธิ์ เกิดแต่ไมตรีจิตมิตรภาพต่อกัน ระลึกถึงอุปการะคุณ รักใคร่กัน นับถือศรัทธาและเลื่อมใสกัน เมื่อหมู่คณะใดถือความเคารพที่บริสุทธิ์เป็นสำคัญ หมู่คณะนั้นชื่อว่ามีอำนาจดึงดูดกันและกัน ให้แต่ละฝ่ายโน้มน้อมเข้าหากัน นับถือรักใคร่เอื้อเฟื้อเชื่อฟังและสามัคคีกัน แสดงออกซึ่งกิริยาวาจาใจสุภาพต่อกันตามฐานะ นับเป็นหมู่คณะที่มีระเบียบวินัย เป็นทางเจริญก้าวหน้าแห่งวิทยาฐานะและคุณธรรมทั้งหลาย นอกจากความเคารพจะเป็นระเบียบวินัยและเป็นอำนาจดึงดูดแล้ว ยังเป็นเกลียวสัมพันธ์นำให้คนเข้ากันได้สนิท และปรับคนให้เหมาะสมกับสังคม รู้จักอนุโลมตัวตามกาลเทศะ ประดับผู้ใหญ่ ให้เป็นที่น่าเคารพ และส่งเสริมผู้น้อยให้น่ารักน่าใคร่ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ใหญ่ เหล่านี้ล้วนเป็นผลอันเกิดแต่ความเคารพด้วยเหตุนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ความเคารพเป็นมงคลประการหนึ่ง เพราะเป็นทางแห่งความเจริญ คนรู้จักขนบธรรมเนียมย่อมยำเกรงผู้เฒ่าผู้แก่ ในชาตินี้ก็มีผู้สรรเสริญชาติหน้าก็ไปดี ควรอ่อนน้อมถ่อมกายให้คนรัก อย่าเห่อสักทะนงตัวจะมัวหมอง เมื่อถ่อมลมสูงระหงเป็นพงทอง แต่จองหองไฟสูงถูกจูงลง มงคลที่ 23 นิวาโตจะ ความถ่อมตน นิวาโต แปลตรงศัพท์ว่าไม่มีลม คือไม่แสดงอาการอย่างพองลมหรือลูกโป่ง อันไม่มีสาระภายใน ใจความนั้นหมายความว่าไม่หยิ่งไม่จองหองเจียมตัวหรือถ่อมตน ท่านแสดงลักษณะของบุคคลเช่นนั้นว่า เป็นผู้ไม่มีมานะไม่กระด้าง เป็นคนไม่มีพิษ ประดุจงูที่ถอนเขี้ยวมีวาจาอันละเอียดอ่อนไพเราะสนอโสด แม้จะเป็นผู้มีอิสริยะวัย หรือว่าคุณสมบัติมากก็ไม่กระด้าง เพื่อจะทำคารวะอ่อนน้อมต่อผู้อื่นโดยฐานะอันสมควร บุคคลเช่นนี้ใครเล่าควรจะคอรหาเพราะไม่มีทีท่าที่จะพึงติโดยสถานใด สามารถที่จะน้อมนำใจบุคคลให้เมตตาปราณีและจงรัก เป็นผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็จงรักภักดีไม่จืดจาง เป็นผู้น้อยก็มีแต่ทางที่จะได้รับเมตตาปราณีจากเบื้องหน้า ความถ่อมตนเป็นคุณธรรมของใจ จูงใจให้ปรารภความดีของตัวเอง ข้อสำคัญของความถ่อมตนอยู่ที่การกำจัดมานะ คือความทะนงตัว อันเป็นเหตุเบ่งพยอง ให้สิ้นพยศลดกำแหงลง และกำจัดทิฏฐิกระด้าง อันเป็นเหตุพองตัว ให้ยุบยอบอ่อนละมุน วางท่วงทีกิริยา เป็นดังผ้าเช็ดหน้า โคเขาหัก และงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยวแล้ว ลักษณะของความถ่อมตนมี3อย่างคือ กิริยาอ่อนน้อม ผู้แสดงกิริยาถ่อมตนออกมา ไม่ลดตัวจนเกินควร และไม่ถือตัวจนเกินงาม มีความอ่อนละมุนละไม ต่อคนทั่วไปทั้งผู้ใหญ่ และผู้ที่เสมอกัน จนถึงผู้น้อย วาจาอ่อนหวาน คำพูดที่ไพเราะเสนาะหู พูดออกมาจากใจที่สะอาดดุจน้ำใสสะอาด คนทำตามได้ไม่มีโทษ เร้าใจผู้ที่ได้ฟังให้เห็นควรถือเป็นแบบอย่าง และคำพูดที่หวานหูบำรุงกำลังใจผู้ฟังให้ชื่นบาน ประดุจดังน้ำหวานชูกำลังใจของผู้ดื่ม เป็นมหาเสน่ห์แก่ผู้พูดให้เป็นที่รักใคร่นับถือของผู้ฟัง เป็นประโยชน์แก่จิตใจ ทำให้จิตใจของผู้พูดอ่อนโยน รักระเบียบชื่อว่า ให้ทั้งคุณแก่ผู้พูด และให้ประโยชน์แก่ผู้ฟัง ใจอ่อนโยน คือใจนอบน้อมละมุนละม่อมถ่อมตน สงบเสงี่ยมสุภาพเรียบร้อย มีเมตตากรุณา โอบอ้อมอารี เป็นใจที่เข้มแข็ง แต่ไม่ใช่แข็งกระด้าง เป็นใจอ่อนละไม เหมือนต้นไม้ที่มีผลดก มิใช่อ่อนแอ ประมาณค่าตนเองแต่น้อย ไม่ควรอวดยศศักดิ์ความสามารถให้เกินตัว กล่าวคือ ไม่นิยมการอวดกำลังอวดอำนาจวาสนา ความสามารถ แต่นิยมความมีกำลัง และใช้กำลังในทางที่ถูก ความมีกิริยาอ่อนน้อม วาจาอ่อนหวาน และมีใจอ่อนโยน มิใช่ว่าจะเป็นคุณประโยชน์เฉพาะตัวผู้กระทำเท่านั้น ยังเป็นคุณประโยชน์สูงขึ้นไปถึงหมู่คณะจนถึงประเทศชาติอีกด้วย ความถ่อมตนจึงมีลักษณะเป็นกิริยาที่อ่อนน้อม วาจาที่อ่อนหวาน และใจอ่อนโยนนี้ เป็นเหตุทำให้ผู้ที่ได้ประพฤติมีคนยกย่องเชิดชู ทำให้ชีวิตดำเนินไปสู่ความเจริญก้าวหน้า พระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นมงคลความเจริญอีกประการหนึ่ง ผู้มีจิตตั้งมั่น ย่อมไม่เบียดเบียนคนอื่นและแม้ตนเอง นกน้อยขนน้อยแต่พอตัว รังแต่จุเมียผัวอยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนหัวภัยเพิด ทำแต่พอตัวไซอย่าให้คนหยัน มงคลที่ 24 สันตุฏฐีจะ ความสันโดษ ความสันโดษคือความยินดีในพัสดุหรือในฐานะของตนที่มีอยู่ ไม่ดิ้นรน ไม่ทยานอยากในอารมณ์ที่ยังไม่ได้ไม่ถึงจนเกินไป การรักษาใจไม่ให้ความโลภเข้าครอบงำ เป็นธรรมสำหรับความปรารถนาไม่รู้จักจบ ความมักใหญ่ใฝ่สูง และความปรารถนาอันนอกทางแห่งสุจริต ซึ่งบัณฑิตจำแนกลักษณะไว้สามได้แก่ ให้ยินดีตามที่ได้ คือมีอย่างใดใช้อย่างนั้น หรือเป็นอยู่อย่างใดพอใจอย่างนั้น ไม่ทะยานอยาก ให้ประมาณกำลังกาย แม้ถึงจะได้มาโดยชอบ แต่ถ้าเกินกำลังหรือไม่เป็นที่สบายแก่ตนเอง ก็ไม่ปรารถนา ให้รู้ฐานะของตนเองตามคุณานุรูป